เรียนถามเริ่มจากคุณจิรากรก่อนแล้วกันนะครับหนุ่มๆอย่างนี้นี่ เป็นเบาหวานมานานหรือยังครับ
ประมาณแปดปีแล้วครับ
แปดปี นานแล้วสมัยก่อนทำไมถึงเป็นเบาหวานฮะพฤติกรรมเราเป็นยังไงบ้างครับ
คือเริ่มแรก ถ้าจะบอกว่าเป็นทั้งพ่อทั้งแม่แต่ ผู้ใหญ่ไม่ได้ไปตรวจก็เลยไม่รู้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือจากพฤติกรรมของเราเอง คือเราทั้งกินทั้งดื่ม ดูดบุหรี่แล้วก็ ทุกอย่างนะครับ
วันไหนครับที่ทราบว่าเราเป็นเบาหวานครับ
คือเริ่มแรกเริ่มจากการตรวจสุขภาพประจำปีของพนักงาน
ครับ
ก็คือเริ่มมีใบแพทย์ที่แจ้งว่าให้ไปตรวจซ้ำว่าคุณอาจเป็นภาวะ ที่เป็นเบาหวานแล้ว แต่ก็ไม่ไม่ได้สนใจ เราก็ ถือว่าสุขภาพเรายังแข็งแรงสมบูรณ์ดีอยู่
อืม ครับ
เราก็ใช้ไปตามชีวิตไปตามปกติ
ครับ
แล้วพอระยะหลังเราเริ่ม เห็นว่า อาการเดินของเรานี่ปกติคนเดินจะตรง
ครับ
ถ้าคนเริ่มเป็นเบาหวานนี่อาการเดินจะเริ่มเซ
อืม
ออกไปทางด้านข้างด้านใดด้านหนึ่ง
อืม
คือการทรงตัวไม่ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับนี่คือสาเหตุเริ่มแรกนะครับอีกท่านหนึ่งครับน่าสนใจมากทีเดียวครับท่านเป็นวิศวกรแล้วก็มีปัญหา สุขภาพคือเป็นเบาหวานเกือบทั้งครอบครัวเลยน่าสนใจทีเดียวครับจากที่คุณแม่ดาราวดีก็เป็นเบาหวานครอบครัวเหมือนกันทางคุณธนวัฒน์ครับคุณธนวัฒน์ครับเป็นเบาหวานกี่ปีแล้วแล้วสาเหตุที่เริ่มแรกเลยที่ก่อนจะรู้ว่าเป็นเบาหวานเรามีพฤติกรรมการรับประทานหรือพฤติกรรมการใช้ชีวิตอย่างไรบ้างครับ
ครับ เออผมเป็นมาได้ประมาณสักสองปีกว่าๆสามปีตอนนั้นไป
สองสามปี
ครับไปตรวจไปตรวจเจอที่ประเทศอินโดนีเซีย
ครับ ครับ
ช่วงนั้นผมไปก่อสร้างโรงงานอยู่
ครับ
พฤติกรรมของผมโดยส่วนใหญ่เนี่ย คือ พูดง่ายๆนะวิศวกรโดยส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกับเด็กช่างกลนั่นแหละ
อืม
ชอบดื่มชอบเที่ยวชอบกิน แล้วก็ แฟนผมภรรยา เขาก็แนะนำให้กินปกติผมไม่เชื่อหรอกครับ ว่าไอ้พวกอาหารเสริมหรือเสริมอาหารอะไรทั้งหลายนี่มันสามารถช่วยได้มันเป็นไปไม่ได้หรอกฮะ
อืม
มันอยู่ที่พฤติกรรมของตัวเราว่าเราจะกินอะไรเราจะดูแลรักษาตัวเองมาไงมากกว่า
ตอนนั้นเราทานวันละกี่แคปซูลครับ
อ่า ช่วงที่ภรรยาบอกให้นั่นบอกให้ทานต่อเนี่ยคือช่วงนั้นผมลดเหลือสองแคปซูลละคือก่อนนอน
ครับ
แค่นั้นเองก่อนนอนสองแคปซูลสองแคปซูล
อืม
แล้วมาเมื่อประมาณเดือน พฤษภาคมผมไปตรวจ ผมก็ทานต่อนะ
ครับ
ตอนที่หมอเขาว่าเนี่ยผมทานต่อคือทำตามภรรยาบอกคือให้ทานไปเรื่อยๆใจเย็นๆ ผมก็เลยทานผมปรากฏว่าลดเหลือร้อยสิบเก้า
ร้อยจากร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบประมาณสองเดือนใช่ไหมครับ
ครับสองเดือนสามเดือน
เหลือร้อยสิบเก้า
เหลือร้อยสิบเก้า
ครับ
หมอเขาดีใจใหญ่ว่าเออผมเนี่ยดูแลสุขภาพดีโดยที่ผมไม่ได้บอกว่าผมทานอะไร
ตามสูตรเหมือนหลายๆคนในห้องนี้เลย
บ้าง ผมทานอะไรบ้างผมไม่บอกฮะ
<laughs> ครับ
ผมยังไม่บอกเพราะผมไม่มั่นใจว่าผลแลบนี่มันผิดหรือเปล่า
อืม
ก็มาเดือนมิถุนาคือเมื่อ ต่อจากเดือนเดือนพฤษภามาหนึ่งร้อยสิบเก้าพอเดือนมิถุนามาตรวจอีก เหลือหนึ่งร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้า
ครับแล้วก็มาเดือนนี้นะฮะเดือนนี้เมื่อวันที่สิบสองเนี่ยผมเพิ่งไปหาหมอมาผมปรากฏว่าตรวจออกมาแล้วเหลือหนึ่งร้อยเจ็ด
ครับ หนึ่งร้อยเจ็ด
ครับ
จากร้อยแปดสิบ
ใช่เหลือหนึ่งร้อยเจ็ด
เจ็ด
จนคุณหมอตอนนี้เขาลดยาผมยาเบาหวานนี่เหลือครึ่งเดียวแล้วให้ผมกินเหลือครึ่งเดียวยาความดันนี่ไม่จ่ายเลยฮะ
อืม
เขาบอกความดันผมคือปกติแล้วผมคิดว่าเดือนหน้าผมลดลงอีก
<laughs> โอเคครับผมขออนุญาตกลับมาที่เมื่อเราเมื่อสักครู่นี้เรามีการคุยถึงเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดใช่ไหมครับผมขออนุญาตถามคุณจิรากรหน่อยตอนที่เราเป็นเบาหวานครั้งแรกที่เราตรวจพบเนี่ยนะครับระดับน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ครับ
ครับ อยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบครับ
สองร้อยเจ็ดสิบมากกว่าคุณธนวัฒน์อีก นะฮะ
ครับ
แล้วแล้วมันลงยังไงฮะลงมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันยังไงครับ
คือ ผมได้ดูรายการของทูช่องแปด
ครับ
ก็ดูรายการบีมร้อย ก็ลองให้แฟนสั่งเข้ามากิน
ครับ
ก็ตอนนี้อยู่ประมาณร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปดจากสองร้อยกว่า
น้ำตาล จากสองร้อยแล้วพอกิน ยาเบาหวานก็เหลือประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ
ยาเบาหวานนี่คือไม่ใช่บิมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ่าครับ
ของทางการแพทย์
ของโรงพยาบาล
แล้วเพิ่งมากินบิมนี่ประมาณสี่ถึงห้าเดือน
ตอนนั้นทานวันละกี่แคปซูลครับช่วงแรกๆเลย
วันละสองแคปซูลครับ
สองแคปซูลช่วงไหนฮะ
ก็ ก่อนอาหารเช้ากับก่อนอาหารเย็น
วันละหนึ่งครั้งละหนึ่งแคปซูล
ครั้งละหนึ่งแคปซูล
ครับ
พอสักสองสามเดือน น้ำตาลมันลดลงมาเห็นจากร้อยแปดสิบเหลือร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ มันก็ยังสวิงอยู่
ครับ
พอหลังๆมาก็เหลือประมาณร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเจ็ดก็อยู่ค่าประมาณนี้
ขอบคุณครับถัดมาที่คุณแม่ดาราวดีครับนะฮะก็ให้ทางคุณทุนต้าคุณณัฐศิช่วยตอบเหมือนกันทราบมาว่าน้ำตาลสูงมากทีเดียว
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อย
สี่ร้อย
ร้อยแปดสิบ สองร้อยนี่สี่ร้อย แล้วคุณแม่เป็นไงครับ
ตอนนั้นจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะน้ำตาลขึ้นตา
มองไม่เห็น
จะมองตาพร่าตาพร่าแล้วก็มีเดินเซ
ขึ้นตา ครับ
ค่ะทานไปสิบห้าวันเจาะเลือดซ้ำปรากฏว่าก็มีกระทุ้งนะคะขึ้นสี่ร้อย ไม่กลัวค่ะก็ให้ทานต่อไปเรื่อยๆเจาะมาเดือนเดือนถัดมาเลยนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม
จากสี่ร้อย
ขึ้นเหลือลงมาเหลือหนึ่งร้อยสามสิบสาม
หนึ่งเดือนใช่ไหมฮะเหลือหนึ่งร้อยสามสิบสาม
ค่ะ คุณหมอ ใช่คุณหมอก็ observe อีกครั้งหนึ่งโดยการที่ให้เจาะไขมันนะคะเจาะการทำงานของตับและไตเจาะคอเลสเตอรอลทั้งหมด
ครับ
ณเวลานั้นวันนั้นน้ำตาลก็เหลือประมาณร้อยนิดๆนะคะคุณหมอก็เริ่มพอใจเริ่มลดยาจากยาทานสามชนิดเหลือชนิดเดียวคือแอคตอสตัวเดียวนะคะ
ไอซอสนี่คืออะไรครับ
คือยาเบาหวาน
ยาเบาหวาน
ยาเบาหวานค่ะ
ครับ
แล้วก็ยาอย่างอื่นก็ยังคงไว้อยู่นะคะ พวกยาละลายลิ่มเลือดนะคะ
ความดันยังอยู่ไหมครับยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ ยังคงไว้อยู่ ยาขับปัสสาวะยังคงไว้อยู่นะคะ เมื่อล่าสุดนี้เจาะน้ำตาลได้เป็น fasting blood หมายถึงว่าเราต้องอดอาหารก่อนไปเจาะนะคะ
ครับ
หนึ่งคืน มีเป็นความทนต่อน้ำตาลเนี่ยได้ แปดสิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ความหมายคือ
ความหมายคือการปรับตัวของร่างกายดีขึ้นค่ะ คิดว่านะคะ อนาคตคุณหมอคงจะลดยาเบาหวานให้ได้
อ่าโอเคตอนที่เมื่อสักครู่นี้คุณคุณต้าบอกว่ามีคุณแม่มีฉีดด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นฉีดวันละสองสองเข็มสองครั้ง
สองครั้งค่ะ
ปัจจุบันนี้ยังฉีดอยู่หรือเปล่าฮะ
ปัจจุบันไม่ฉีดแล้วค่ะลดยาฉีดทั้งหมด
ปัจจุบันไม่ ฉีดไม่หมดแล้ว
หมดแล้ว
แล้วคุณแม่ฉีดมากี่ปีครับ
อ่า หลายเดือนค่ะ ครึ่งปีครึ่งปี
อ๋อคืออาการเริ่มหนักมากขึ้น
ใช่ค่ะ คุณหมอเริ่มจะต้องกระหน่ำยาเข้าไปแล้ว
อ๋อแล้วทานบิมของเราเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์จาก Operation บิมเนี่ยกี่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 วันครับถึงคุณหมอไปหาคุณหมอคุณบอกว่าไม่ต้องฉีดแล้ว
ค่ะ อ่า ประมาณตั้งแต่มกรานะคะพี่พอพอมาล่าสุดนี้ตรวจเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ อ๋อ
ประมาณสี่ สี่เดือน
สี่เดือนกว่าเกือบห้าเดือนก็ไม่ต้องฉีดแล้ว
สี่เดือนกว่าค่ะใช่ ไม่ต้องฉีดแล้ว
อยากฟังเสียงคุณแม่หน่อยไหมครับนะคุณแม่มีความสุขไหมครับ
<laughs> นี่ค่ะ
อ่ายืนยันแน่นอนนะครับ